ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา
แล้ววิ่งอยู่ทุ่งนายิ่งเห็นชัด
มาดูแมงกะพรุนนะคะ
ไปดูเลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ใช่ เป็นไอ้นี่มัน
ไปดูเลยครับ
ใครใครลาดทะเล
อือหือพาน้องเอเชียไปดูแมงอีซอนครับเห็นไหมไปใกล้ๆดิ น้องเอเชียดูการจับแมงอีซอนเฮ้ย วิ่งทำไมล่ะ มาดูเร็วมาดู อืม นี่ครับวิธีการจับแมงอีซอนเอามาดูใกล้เชียร์มาดูใกล้ โอเค มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆเนี่ย เชียร์มาดูใกล้ๆดิ อืมนั่นแหละ เอ้าทำอะไรวะเนี่ย โอ้ย ลุกดีๆมันยังไม่ลงเลยเห็นไหมเนี่ย
มาฝึกนี้
เชียร์ไปดูใกล้ๆนู่น อะไรมันวะ ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน พ่อถ่ายวิดีโอ
ไปดูใกล้ๆเร็วไปดูใกล้ๆนู่นพ่อจะถ่ายคลิปให้ไปดูใกล้ๆโอ้ย
ไปนะไปดักดักจิ้งหรีดไปอยู่ตรงนี้ไปไล่ให้มันลง
นะมันลงมามันมาแล้วไหนมา
มันอยู่ขอบขอบฝั่งนู้นน่ะน่ะ
มันอยู่ขอบแล้ว นี่ไงตัวหนึ่งเนี่ย
นี่นี่ตัวนึง นี่นี่ตัวนึง
โอ้ต้องเคลียร์พื้นที่ใช่ไหม ให้มันเรียบๆใช่ไหม
ตัวนึงมันยังไม่ลงมันเยอะอยู่
เราต้องเคลียร์ที่พื้นที่ก่อน ต้องให้มันเรียบๆเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่งสามสี่ตัวมันวิ่งกูสนถ่ายตอนมันวิ่งหนึ่งกูสน
มันกำลังวิ่งมาใช่ไหม เป็นอะไรนักหนาวะเนี่ยเสียงมันดังแล้วเนาะ โอ้ย ลุกดีๆลุกดีๆค่อยเสีย เสียแก้วหู
นี่ก็เสียแล้ว ถูกใจ ว่านี่
เอาไปดูดิไปเชียร์ เล่นอะไรวะเนี่ย ลุกดีๆวันนี้พาน้องเอเชียมาจับแมงอีซอนนะครับ
บอกมันสิมันจะได้บินไป
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ไปบังไฟ
โอ้ยทำอะไร
ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่า
อย่าอย่าไปใกล้มันเหมือนบินมาอีกแล้ว
มาแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
อย่าแม่ว่าอย่าไปใกล้มัน
แมงอีซอนมาเอาเชียร์ไปจับ
โอ้โหมึงเหรอ
อย่าไปใกล้กันมาก
จะได้กิน
เอเชียชอบเลยครับตัวนี้เด็กๆตื่นเต้นนะครับ ที่ได้เห็นนะครับ อ่านี่คือการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ ใช้ภูมิปัญญาในการจับแมงอีซอนนะครับ ดูครับแมงอีซอนเยอะนะครับตัวนี้ ดูครับเพื่อนๆครับมานะครับเพื่อนๆ มาครับนี่คือตัวที่วิ่งมาครับ ไปเองมันไปเองแค่จับแล้ว โอ้โห ว้าว อืม เดี๋ยวจับได้ไหมเนี่ย โว้ย เออนี่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วเนี่ยเด็กๆจับได้แล้วโอ้ย เฮ้ยโทรศัพท์ฉัน ออกมาออกมาเบาๆเบาๆ โอ้โหเด็กๆตื่นเต้นน่าดูครับเบาๆหน่อยอย่าจับมันแรง
ไม่มาหรอกขอจับละ
อืม
มันเหมือนในโอปอเหมือนโอปอกับไอ้นี่
หนึ่งอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว
อ้าว เดี๋ยวนะครับโอ้โหมานะครับจับได้ซอน เออได้เยอะนะครับ ก็คือประสบการณ์นะครับนะประสบการณ์ การใช้ชีวิตจริงของเด็กเลยนะครับเนี่ย
บ่ฟังแล้ว
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
<laughs>
อาบน้ำแล้วให้มันวิ่งเข้าให้มันดูให้มันวิ่งเข้าให้มันวิ่งเข้า
แล้ว <laughs>
มาดูตอนมันวิ่งลงน่ะ
เออ
แล้ว
เอออย่าเบิ่งตอนมันแล่นลง
เห็นแต่มันวิ่งลงอ่ะ
พอเกิดมามันจะแล่นมาตรงนี้นะมันเขาคนเดียว
มันชอบมุดดิน อืมใช่อย่าบอกนะว่าดินมันสบาย เต็ม
ตอนนี้เด็กๆมาแล้ว
นี่นี่นี่เชี่ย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 นี่
ก็ไปแย่แม่
<laughs>
นู่นนู่นเฮียตัวหนึ่งนู่น ขนไม้ นู่นนู่นนู่น ข้างหลังนั่นน่ะข้างหลังนั่นน่ะ น่ะ
ไหนอ่ะ
มาครับมาแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
นี่ถ้าถ้าอยู่บุ๋มจุดไฟในนี้นะ
เชี่ยเชี่ยไหน นี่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  โอ้ย โอ้ย ต่อยเก่งนะเนี่ยเรา
เอาละ เฮ้ย <laughs> มาแล้วมาแล้วเชียร์ โอ้เด็กๆสนุกเลยครับเนี่ย อืม
อืมมันมากล้าบินมาเปล่า <laughs> มีกลัวเรา
อืม
มันไม่ไปเลยนั่น
ไม่ไม่มันจิกได้ยังว่าถ้าว่านั่นน่ะถ้าว่าจะนั่นจริงๆอ่ะต้องทำให้แปลน
เนี่ยนะ
ก็ถึงว่ามันเกี่ยวหญ้าถ้าไปขุดในป่าหญ้ามันไม่เข้าหรอ
นี่ไงไปแล้วน่ะนี่นี่นี่
ก็
เนี่ยข้างหลังน้อยน่ะเห็นไหมใต้โต๊ะน่ะเต็มเลย
มันไม่ค่อยบินมันวิ่งเอา
ไม่ไม่เต็มเลยเห็นไหมมันบินอยู่นั่นนั่นนั่น
มันวิ่งมานะครับดูดิเอ้า ดีใจตื่นเต้นครับ เด็กๆตื่นเต้น โอ้ยเล่น ตื่นเต้นนะครับในการจับแมงอีซอน อืมอันนี้ครับคือชีวิตวัยเด็กนะครับ เด็กๆนะครับประสบการณ์ให้เด็กนะครับ พาเด็กมาเรียนรู้
ใส่กันอย่าง
เชียร์มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ต้นมะขาม
มาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอมาแล้วเดี๋ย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 ว โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้แล้วครับ จะเต็มกระมังแล้วมั้งเนี่ยเนี่ย
กระมังมันเล็กเลย
อืม
อันนี้ไม่เอากระบะ
นี่คือวิธีการจับแมงอีซอนนะครับ เด็กๆชอบเลยครับตัวนี้
ว่างไอ้ที่ทำให้ดูเฉย
เดี๋ยวรอไป
ของยายบุ๋มใช่ไหมนั่นน่ะ
นี่ผลงานครับผลงาน โอ้ย นี่คือฝีมือครับ
ใช่
เด็กเก็บแมงอีซอนนะครับเนี่ย <laughs> จับแมงอีซอน
อย่าเดี๋ยว ทำมันมันไม่มามันตกใจ อย่าไปบังแสงเลยมันไม่มา อยู่ตรงเนี้ย ทำแมลงสาบ
เชียร์เชียร์นี่นี่เชียร์ งาน เออพี่เด็กจับได้นะ
ไป
นี่นี่เอเชียจับนี่จับจับ เออ
เอาใส่เลย
เออ
เออ
มีตัวนึง
ไปไหนล่ะ
แค่นี้เออแค่นี้
ได้ได้ใช่ไหม
ทีนี้เลย
สนุกกันใหญ่นะครับ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย
มีเพื่อนไงสองคน สนุกสนาน
ไม่ไม่โอปอไปเหมือนกันโอปอไปที่นา ไม่นี้น่ะ ไม่สนุก
เนี่ยมันบินมาแล้วเนี่ยเนี่ยหนึ่ง
หนึ่งข้างหลังหนึ่งลูก
มันบินเนี่ยเนี่ยอยู่ตีนอยู่ตีน
มา
นั่นนั่นโอ้ย อืมอืมมาทางหลังบินมาตะ
นี่คือเป็นประสบการณ์หนึ่งของเด็กนะครับ ในการเรียนรู้ธรรมชาตินะครับ
อืมอืมเนาะแอนใหม่ทุ่งกลาง
เชียร์
จับกระเด็นค่ะ ไปบ้านอีพอได้คือสิลาย นี่นี่เพีย
เชียร์นี่นี่ อ้าวเชียร์จับได้ไหมเอ้าจับได้ไหมไอ้เชียร์จับได้แล้วโอ้เอ้าจับ ไอ้เชียร์มาดูสิ เอาดูสิ โอ้
นู่นนี่เนี่ยลงไปแล้วบินไปแล้ว
โหไปไปอ้าวเชียร์จับได้แล้วนะครับอ้าวลงน้ำไปปล่อยสิปล่อยสิ โอ้โห นะครับนี่คือแบคทีเรียนะครับ เต็มนะครับเนี่ยเต็มเลย
อู้ตอนนั้นเจอไต่แล้วทุกคน
เออ เอาปล่อยที่ปล่อยไป
เดี๋ยวเราก็จับไม้ตรงนั้นอ่ะ
หนูอย่าไปบังไฟเห็น เสียไปบังไฟมันก็ไม่มาหรอกอ่ะ นี่นี่ตัวนึงเห็นไหมพี่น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 ี่
เชียร์นี่นี่นี่มาแล้วนี่ให้เชียร์จับสิ เอาเชียร์
นี่นี่กบนึง นี่บังแสงมันทำไมล่ะเสียก็อย่าบังแสงสิ
เอาเชียร์จับจับให้เชียร์จับสิเออ
บังแสงทำไมวะ
เจ้าแสงสว่าง
เออไปไปวางปล่อยลงเชียร์ปล่อยครับเออได้ได้แล้ว
จับมาถึงที่แล้วเดี๋ยวจะจับเอง
เออ ได้หลายตัวแล้วนะครับเดี๋ยวนี้โอ้โห เยอะมากเลยครับเอ้ยมาเชียร์เชียร์นี่นี่นี่ดูเฮ้ยเชียร์จับจับอ้าวเดี๋ยวมาแล้วกำลังมาเชียร์นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
เออ
ย่านไม่
เออ กำลังมากำลังมากำลังมา อ้าวเชียร์มารอฝั่งนี้มารอฝั่งนี้ เชียร์มายืนรอฝั่งนี้ สำรวจดูนะครับตอนนี้โอ้โห เยอะเลยครับเพื่อนครับ โอ้โห เยอะเลยนะครับเดี๋ยว นี่คือแมงจีซอนนะครับ
แต่ว่าขี้เกียจขี้เกียจทำให้เขาเพราะว่าไอ้นี่เราล้างล้างล้างเราก็ส่งให้เลย
เชี่ยเชี่ย
แต่ไม้กวาด
มาแล้วมาแล้ว
กวาดเราต้องทำให้เขา
ไหนวะ วะ
นี่นี่ที่ขานี่ลูกนี่นี่
นี่
ไหนมาดูสิ ว้าได้อยู่
ไปแล้ว
ฮะ
ใช่
ไม่ได้ก็อยู่แถวนี้ ไม่เห็น แบบนี้ผมเจอมันก็ใช้ลิ้นกัดมัน
เออเออได้แล้วครับเออเอาปล่อยวางไว้วางไว้
ออกมาออกมาจะได้เห็นแสง
ออกมาออกมาอีกออกมาอีกแล้ว ไหนเชียร์มาดูสิ อืม อ้าวเชียร์จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ไหม อ้า โอ้ยเปิดกระโปรงเออเชียร์จับได้แล้วครับเออนี่
เดี๋ยวรอดักก่อนดักก็
อ่ารออีกรออีกรออีกเผื่อมาอีก
ก็ได้
ความสนุกสนานของเด็กนะครับ จับแมงอีซอนนะครับตัวนี้ สนุกสนานน่าดูนะครับ
รอ เออ
เดี๋ยวรอนะครับตอนนี้ ดักแมงอีซอนได้แล้วนะครับ อืม
นี่นี่ปีนมาเห็นไหม
เมื่อไหร่จะมา
นี่
เรามันบินลงน้ำไปแล้ว
เออเดี๋ยวมันก็ลงนี่เห็นไหมนี่นี่เห็นมันไต่ยังยัง แล้วไม่มันไม่หยุด
โอ้ โอ้โดนกัดทั้งสองทีเลยอ่ะ มันกัดเก่งนี่หว่า